แนวตั้งไหมเนี่ย นี่ได้สิเห็นเนาะ เฮ็ดได้จะเห็น นี่วางไปไหนเนาะ มันจึงบ่มีปัญหาในการถ่ายทำเนาะ ทำเองนักเลงพอ สวัสดีค่ะ สามสาวก็ถือโอกาส มาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นเพื่อนๆลงคลิปเก็บเม็ดหญ้าเนาะ ถ้าภาษาบ้านเราก็ว่าเม็ดหญ้า แต่ว่านั่นเมล็ดหญ้าเนาะ เม็ดหญ้านะคะ ที่อยู่ในข้าวนะคะ เยอะมาก ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่ว่าเยอะมาก แต่ก็เอาออกดีกว่าเนาะ มันเป็นสีดำ มันไม่ค่อยสวยงามเนาะ เพราะส่วนมากเราหุงข้าวเนาะ เราไม่ได้หุงเม็ดหญ้า เราก็ต้องเก็บให้สะอาด เพราะว่าส่วนมากสามสาวก็จะเก็บแล้วก็ทำหุงข้าวไปถวายวัดนะคะ เอาไปวัดนะคะ ทำบุญนะคะ เอาข้าวไปวัดนะคะ ส่วนมากก็จะเอาข้าวเจ้า เขาเรียกว่าข้าวเจ้าใช่ไหม ข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้านะคะ นี่ดูแล้ว โอ้ ปลอดภัยนะคะ ก็เอาลงไปเทไว้นะคะ นี่คือตัวที่เสร็จแล้วนะคะ เม็ดหญ้า ปลอดเม็ดหญ้านะคะ ทีนี้ก็มาดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูในถังก่อน ว่ามันเยอะไหมนะ อาจจะมืดๆนิดหนึ่ง เห็นเนาะ เม็ดหญ้า สามสาวก็จะตักนะคะ ตักขึ้นมา เห็นแล้วตรงนี้มันมี เห็นไหม นี่ เห็นไหมอันนี้ข้าวเม็ด ข้าวเปลือกเนาะที่มันไม่ได้นั้นแล้วก็อันนี้ ต้องเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าบางทีไม่ใช่มีแต่เม็ดหญ้านะคะ บางทีก็มี หินที่อยู่ในโรงสีนะคะ ที่มันส่วนมากนะคะ จะมีหินมาด้วยทีนี้ ส่วนมากประสบปัญหาเป็นไงคะ ฟันแตกเนาะฟันแตก ฟันบิ่นนะทีนี้นะ โอ้ต้องได้ไปหาหมอฟันเลยทีนี้ฟันบิ่น โอ้ทุกคนนะคะ อาจจะเคยโดนเนาะ กินข้าวอยู่ดีๆ แล้วไปกัดเม็ดก้อนหินหรือว่า เม็ดหญ้าเข้าไปนะคะ บางทีมันถูกล็อกของมันมันก็จะทำให้ฟันแตกฟันบิ่นได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ13 ล้านดวงใจ 11 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ข้าวสามสาวก็ไม่หญ้าเยอะเท่าไหร่นะคะ พอดีนะคะ ถ้าเราไม่ออกมันก็ ไม่คักเท่าไหร่เนาะ สามสาวเนี่ยทำวิธีธรรมดานี่แหละ เอาใส่จานแล้วก็มาเก็บนะคะ เพราะมันไม่เยอะเราก็ มีเวลานะคะ มีเวลาดูให้ละเอียดนะคะ นี่อะไรเนี่ยดำๆอะไรที่มันดำๆนะคะ ออกจากที่ขาวๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเอาไป
แกะนั่นเบิ่งลองแกะ
ขอบคุณนะคะ21 ล้านดวงใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ทีนี้เก็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เอามาเท ลงไป อันนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว ปลอดเม็ดหญ้านะคะ ทีนี้ก็มาตักไม้ เอากับเขามั่งนะคะ เก็บหญ้าในเม็ดข้าวก่อนไปหุงข้าวไปถวายวัดนะคะ เห็นคนทำคอนเทนต์นี้บ่อยนะคะ สามสาวก็เอามั่งนะคะ ข้าวเจ้าข้าวหุงเอาไปหุงเนาะหุงถวายวัดส่วนมากพระก็ ฉัน ข้าวเจ้าเนาะ ข้าวสวยนะคะ อันนี้ภาษาไทยอาจจะแข็งแรงนิดหน่อยนะคะ ก็ ข้าวสวยเนาะ เขาเรียกว่าข้าวสวย ถ้าข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวอะไร ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเจ้าหรือเขาเรียกว่าข้าวสวยโอเคนะคะ เห็นไหมข้าวของสามสาวนะคะ อันนี้ก็พันธุ์ข้าวเราก็เอามาจาก ไปซื้อที่เกษตรเลยนะคะ ส่วนมากสามสาวจะไม่ได้เอาตัวที่อยู่ในเล้านะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อที่ เกษตรนี้มันก็เขาจะ ดูแลเมล็ดพันธุ์อย่างดีเนาะเมล็ดหญ้าก็ไม่มีนะคะทำให้เวลาที่เรามาปลูกข้าวมันก็จะทำให้เม็ดหญ้าน้อยนะคะ ปีนี้ ถือว่าน้ำมาดีผลผลิตเต็มที่นะคะ ก็เลยทำให้ หญ้าไม่มีโอกาสที่จะได้โผล่ขึ้นมาเนาะเพราะว่าข้าวเราสวยงามมันปกคลุมไปหมดแล้ว ถ้าใครเคยได้ตามคลิปก็จะเห็นสามสาวพาไปชมทุ่งนาอยู่นะคะ ทุ่งนาปีนี้ถือว่าข้าวสวยงามมากค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไม่ใช่เม็ดอันหญ้านะ แต่ว่าเป็นข้าวที่มันบัง ในส่วนหัวของมันที่มัน
จมูกข้าว
เน่าหรอ จมูกข้าวหรอ จะเป็นสีดำนี้เราก็ทิ้งออกไปนะคะ คิดว่าปลอดหมดละ ไม่มีละ ก็เอาไปเทที่เดิมละค่ะ ทีนี้ก็ตักใหม่นะคะ <laughs> วิธีง่ายๆ ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ มีอะไร ที่เราทำกิจกรรมในบางช่วงบางเวลา ช่วงนี้เรามาเก็บเม็ดข้าวแล้วก็ ไลฟ์คุยกันกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเป็นไงเนาะ เม็ดข้าวเยอะเหมือนกับสามสาวไหมเนาะ หรือว่าไม่ค่อยมีเม็ดหญ้า <laughs> เห็นไหม เวลาเรา หุงข้าวไปที่วัดเราก็สบายใจเนาะ เราก็ทำดีที่สุด ขนาดว่าเราดูดีอย่างนี้นะ บางทีมันก็ยังเผลอยังมี เม็ดหญ้าโผล่ไปด้วยนะคะ สวยงามละ ทีนี้ก็เก็บเทลง วันนี้สงสัยจะไม่ได้เห็นแล้วดำๆเนี่ย เม็ดหญ้า ทิ้ง ออกให้หมด ไอ้ดำๆทั้งหลาย อันนี้ที่ไม่ต้องการเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวเก็บเม็ดหญ้าเนาะ ในบุญนำกันเด้อ อนุโมทนาบุญนำกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ 16 ล้านดวงใจเนาะ เม็ดข้าวสวยนะคะ สวยมาก เวลาหุงก็ขึ้นหม้อนะคะ เวลาหุงก็ขึ้นหม้อ ข้าวก็ไม่แข็ง เวลาหุงก็ไม่แข็งด้วยนะคะ พอดีนะคะ เป็นข้าวปีนี้แหละ ข้าวปี66เนาะ ปี66 ปีที่แล้ว ก็ปีนี้แหละเนาะ ก็เรียกว่าปีนี้ใช่ไหม ปี66 ปีนี้ปี67 ไม่ใช่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจกับ สามสาวค่ะ ขอบคุณนะคะ 21 ล้านดวงใจ <laughs> ให้ดูก่อนไหมนี่ อันนี้เผลอพระ หรือว่าเราเองเผลอไปกัดเข้าเนาะ มีโอกาสฟันหักเลยนะคะ <laughs> ฟันหักแล้วเป็นไงทีนี้ โอ้ยไปหาหมอฟัน อุดแล้วอุดอีกนะคะ มันหลุด สงสารนะคะ คนที่ฟันสึกเนาะ ไม่ ก็คือคนเราเนาะกินข้าวแบบมีความสุขเผลอไปกัดนะคะ ฟันบิ่น อย่าปล่อยไว้นะคะ ต้องรีบไปหาหมอฟันเลยนะคะ หมอฟันรออยู่นะคะ อย่าปล่อยให้ปวดแล้วค่อยไปหาหมอนะ ถ้าเวลาเรากัดก้อนถูกก้อนหินแล้วฟันแตกฟันบิ่นเนาะ ดูแลสุขภาพฟันด้วยนะคะ แปรงฟันก็แปรงฟันอย่างน้อย วันละ2 ครั้งนะคะ ตอนนี้ที่เขาบอกกันก็คือ2 2 2เนาะ ก็คือแปรงฟันอย่างน้อย วันละ2 ครั้ง แปรงอย่างน้อย2 นาทีนะคะ หลังจากแปรงแล้วอีก2 ชั่วโมงถึงจะกินอาหารได้ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าพอดีพูดเรื่องกับข้าวเนาะ เรากินข้าวเราหลังจากที่เราทานข้าวแล้วเราก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะ เวลาเราทานข้าวเราก็ดูด้วยนะคะ อย่าให้ถูกเม็ดหินเม็ดหญ้านะคะ ที่อยู่บนในข้าวนะคะ ที่อื่นหญ้าเยอะเยอะเหมือนหญ้าเยอะไหมเนาะก็เห็นแต่ละที่เนี่ยโอ้ยเก็บหญ้าออกจากข้าวนะคะ ขอบคุณมากนะคะยายหอมหวาน สงสัยยายหอมหวานอยากมาเก็บเม็ดหญ้าด้วยนะคะโอ้เจ็บไหล่เจ็บไหล่เลย สาธิตขอบคุณนะคะตักใหม่อีกตึ๊บนี่มาเลย เวลาไปสีข้าวว่าคักเลยไหมฟางนะคะ เศษฟางนะคะ เอาออกนะคะ เราต้องไม่ให้มีอะไรเหลือ พวกที่เป็นเศษวัสดุเศษอะไรต่างๆ หิน เม็ดหญ้า แล้วก็ตอเฟืองก็ยังมีนะนี่ ฟางข้าวนะ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณ 11 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันนะคะหม่าข้าวหรือยังเนาะเตรียมตัวหม่าข้าวไปวัดหรือยังเนาะสามสาวก็คงจะหุงข้าวพรุ่งนี้ก็หุงข้าวไปวัดนะคะ แล้วก็นึ่งข้าวไปวัดด้วยนะข้าวเหนียว ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าพรุ่งนี้เอาไปใส่บาตรทำบุญนะคะ ก็เอาทุกข้าวไปนะคะ มีเสียงกระซิบบอกว่าตื่นแต่เช้าด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อห่อเนาะ ส่วนมากเราก็นอนดึก นอนดึกเราก็ตื่นสายนะคะ ตื่นมาแล้วก็ไปใส่บาตรเลย <laughs> มีคนเตรียมให้ อะไรก็ อ๋อ ก็ตั้งใจไหนแล้วไปอ่านนั่นน่ะ นั่นเพื่อนหายไปหมดเลย ไปไหนแล้วเพื่อน เอาสัก อีก2 นาทีก็จะหยุดไลฟ์นะคะ ก็ดูการเก็บข้าวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวก็ อยากจะไลฟ์เรื่องอะไรวันนี้ ไข่ตุนก็ไปเที่ยวแล้วนะคะ ไปหาแฟนแล้วไข่ตุนวันนี้ ไม่ได้อยู่ก็เลยมาพามาดู เก็บเม็ดข้าวที่ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามะลินะคะ ของเราเนี่ย ข้าวเจ้ามะลิ105ใช่ไหม 105 นะคะ โอเคเลย เปิดหมดแล้ว อีก2 นาทีลงค่ะ เม็ดหญ้า เม็ดหญ้า 2 ทุ่มกว่าเนาะ ทุ่มครึ่งมันได้ไหล ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจสามสาวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ขอโอกาส แนะนำช่องสามสาวนะคะ มาให้กำลังใจกัน ดูธรรมชาติ วิถีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณยายหอมหวาน แล้วก็ทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวทุกช่วงทุกเวลานะคะ ข้าวเราก็สวยแล้วก็พรุ่งนี้เอาไปทำบุญนะคะ ก็ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สามสาวก็ถือโอกาสหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หยุดไลฟ์